สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า หมอดูแม่นๆ ตอนจบค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เจ้าคุณพาณิชย์ถอนหายใจอีกครั้งหนึ่ง ยืนตรึกตรองอยู่สักครู่ ท่านก็แลบลิ้นออกมายาวตั้งคืบ หมอดูทั้งสามต่างทำคอย่นหลับตาปี พลปั้นสีหน้าเคร่งขรึม นั่งเอียงคอมองซ้ายมองขวา ประทานโทษครับ โปรดยกมือทั้งสองแหกตาออกด้วยขอรับ เจ้าคุณกระโดดตัวลอย ตะโกนลั่นห้อง ไม่ดูละโว้ย นายพัชราพรทำหน้าตาเฉย ตามใจครับ ถ้าเช่นนั้น กระผมกราบลาละครับ และผลก็หันมาทางเพื่อนเกลอทั้งสอง ไปเว้ยพวกเรา ท่านเห็นว่าการดูหมอของเราเป็นของเหลวไหล เราจะอยู่ทำไมอีก สินแสเงยหน้ามองดูเจ้าคุณพาณิชย์แล้วพูดเบาๆ ไม่แล้วนะเจ้าคุงวิธีเนี่ยแม่งจริงๆ คงจะถูกลอตเตอรี่ถึงแลบลิ้นปิ่งตา ก็ยังมีสง่าราศีอ่ะ เจ้าคุณนิ่งตรึกตรองแล้วกล่าวกับพล ตาผล แกบอกฉันหน่อยเถอะจำเป็นยังไงฉันจึงต้องแลบลิ้นปลิ้นตา พลซ่อนยิ้มไว้ในหน้า เหตุก็คือ การดูลักษณะจากใบหน้านะสิครับ คนที่ได้ถูกลอตเตอรี่ ถึงแม้จะทำหน้าเบี้ยวหน้าบูดยังไง ก็ยังมีราศีบอกให้รู้ว่ามีลาภใหญ่ยิ่ง คราวนี้เจ้าคุณเห็นพ้องด้วยทันที อย่างนั้นหรือ วิธีของแกมันแม่นนา ครับผม ไม่แม่นให้ชี้หน้าด่าสิครับ เจ้าคุณพยักหน้าเงึกเงึก เอาโว้ย ฉันยอมเป็นบ้าสักพัก พูดจบ ท่านก็ยกมือทั้งสองข้าง แหกตาตัวเอง แล้วแลบลิ้นยาวเฟื้อย รามสิงห์หัวเราะกาก <laughs> อีนี่คลายเปรตขอสวนบุญนะ เจอกลางคืนวิ่งหนีตายโหงนะ เจ้าคุณหดลิ้นทันที มึงนะสิเปรต พลหันมาดุนิกร ทะลึ่งนะ ประเดี๋ยวพอถีบตกเก้าอี้เลย มือไม่พายอย่าเอาปากราเท้าสิเว้ย และพลก็พูดกับเจ้าคุณพาณิชย์ โปรดทำใหม่อีกครั้งเถอะครับ เจ้าคุณจุปากจิกจักแล้วกระทำตาม คือยกมือแหกตาแล้วแลบลิ้นออกมายาวตั้งคืบ หมอดูทั้งสามกลั้นหัวเราะแทบแย่ มองดูหน้าเจ้าคุณคล้ายๆกับสิงโตกวางตุ้ง นายพัชราภรณ์เอียงคอมองซ้ายมองขวา ขณะนี้ เฉิดโฉมถือถาดเงินใส่แก้วน้ำแข็งหยดยาอุทัยรวม4แก้วเข้ามาในห้อง พอแลเห็นเจ้าคุณพาณิชย์มีอันเป็นไปเช่นนี้ก็หยุดชะงัก ร้องอุทานออกมาดังๆ ปล่อยถาดเงินหล่นลงกับพื้น ถ้วยแก้วแตกกระจาย คุณพ่อ หล่อนร้องสุดเสียง เจ้าคุณสะดุ้งสุดตัว ปล่อยมือที่แหกตาออกแล้วหดลิ้นเข้าไป แล้วโบกมือกับธิดาของท่าน เจ้าอย่าพึ่งยุ่ง พูดจบ ท่านก็แลบลิ้นปลิ้นตาอีก ตายจริง โธ่คุณพ่อ คุณพ่อเสียสติไปแล้วเหรอคะเนี่ย เจ้าคุณพาณิชย์หดลิ้นเข้าไปอีก ยกมือเท้าสะเอวมองดูเฉิดโฉมอย่างเคืองๆ อย่ายุ่งหน่อยเลยนะ ตาผลแกจะดูโชคลาภให้พ่อ นี่หมายความว่ายังไงตาผล หล่อนเอตโรลั่น ฮะ หมายความว่ายังไง นายพัชราภรณ์ยิ้มยิ้ม ผมจะดูว่า วันอาทิตย์ท่านจะถูกลอตเตอรี่หรือไม่ครับ แม่งามกระทืบพื้นดังปัง ไม่ได้ ไม่ดูละ หมอบ้าๆบอๆอะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้ คุณพ่อก็พลอยหลงเชื่ออย่างงมงาย โธ่ มีอย่างเหรอคะ ดูโชคลาภถึงกับต้องแลบลิ้นปลิ้นตา พูดจบ หล่อนก็ทรุดตัวลงนั่งยองๆ หยิบเศษแก้วแตกใส่กระโถนแล้วบ่นพึมพำ เจ้าคุณทำตาปริบๆ เดินมานั่งบนเก้าอี้ตามเดิม หมอดูทั้งสามทำหน้ากระเรียกกระราดชอบกล เจ้าคุณถอนหายใจเฮือกใหญ่ สายตาจ้องมองดูหน้านายพัชราภรณ์ ว่ายังไงตาผล รู้แน่หรือยังว่า ฉันจะถูกลอตเตอรี่ที่หนึ่งไหม พลกลั้นหัวเราะแทบแย่ ถูกครับ กระผมรับรอง ถูกแน่นา ครับ วันจันทร์กระผมจะมาหาไต่เท้า พร้อมด้วยหนังสือพิมพ์ที่มีรายนามผู้ถูกลอตเตอรี่ พระเดชพระคุณลงนามไว้ในต้นขั้วว่ายังไงครับ เจ้าคุณนิ่งนึก ลงว่า จิ้งจกสองหางให้ลาภ โอ้ ถ้าอย่างนั้นเราก็เด็ดขาดเลยครับ ภายในห้องรับแขกนิ่งเงียบไปสักครู่ และนิกรก็ร้องขึ้นเบาๆ อะไรอะไร10 สตางค์ขายไป10 สตางค์ขายมา10 สตางค์ น้ำโอบจ้ะ ถ้าเมียหอมผัวถ้าผัวหอมเมียนะ เจ้าคุณพาณิชย์ทำปากจู คว้าไม้เท้าสินแสเงื้อขึ้น ฟาดลงกลางกระบาลอาบังดังป๊อก นี่แน่ ขายไป10 สตางค์ โถ มึงนี่ ทำไมถึงหมื่นอย่างงี้วะ ประเดี๋ยวพอกระชากคราวหลุดเลย นิกรสะดุ้งโหยง โอ้อีนี่เล่นกระชากคราวจานกระบาลแยกเลยนะ อย่าเล่นนะคุณเค้กถู ทันใดนั้น รามสิงห์นิกรก็สะดุ้งเฮือกในตาเหลือกถลน เขาแลเห็นเจ้าคุณปัจจนึกนุ่งกางเกงขาสั้นสีน้ำตาลสวมเสื้อเชิ้ต ยืนอมยิ้มอยู่ที่ประตูห้องรับแขก ในมือของท่านมีตะพดอันเบ้อเริ่ม กระดิ่งทองเอื้อมมือเขี่ยขาสินแส แล้วกระซิบกระซาบบอก เฮ้ย ชิบหายแล้วนะพวกเรา อีนี้นกตะกรุมมานะ ยืนหัวแดงอยู่ที่ประตูนะ กิมหงวนใจหายวาบ ค่อยๆหันหน้ามาดูเจ้าคุณปัจจนึก อุ๊บ อาเสียร้องลั่นบุยใบบอกพล สามเกลอนั่งตัวแข็งเหมือนรูปหุ่น เจ้าคุณปัจจนึกกระแอมเบาๆเดินเข้ามาในห้อง ขยับตะพดเตรียมพร้อม เจ้าคุณพาณิชย์หันไปมองดูเพื่อนเกลอของท่านแล้วยิ้มต้อนรับ มาอูด กันกำลังรอแกอยู่ทีเดียว เฉิดโฉมลุกขึ้นยืนยิ้มให้เจ้าคุณปัจจนึกอย่างอ่อนหวาน คุณอาจะมาดูหมอเหรอคะ เจ้าคุณพยักหน้างึกงึก ถูกแล้วหลานสาว พ่อเจ้าเขาโทรศัพท์บอกไปว่า หมอสามคนนี้ ดูแม่นราวกับตาเห็น อาก็เลยรีบมา นิกรพรวดพราดลุกขึ้นยืน กล่าวกับเจ้าคุณพาณิชย์เร็วปรือ อีนี้หมอต้องลาเจ้าคุณไปก่อนนะ อะไรวันนี้เย็นมากแล้วดูไม่ได้ต้องรีบกลับนะ เจ้าคุณพาณิชย์ขมวดคิ้วย่น จะรีบร้อนไปไหนล่ะบังดูเพื่อนฉันก่อนสิ นิกรผายมือมาทางเจ้าคุณปัจจนึก อีนี่เพื่อน เพื่อนฉันเอง กิมหงวนยกระฆังขึ้นเคาะ ลูก็ไม่แมง ไม่แมงว้ยหัวหมอแตกแน่ว้ย เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะเสียงกังวาน มองดูหน้าหมอทีละคน แล้วท่านก็สั่นศีรษะช้าๆกล่าวกับเจ้าคุณพาณิชย์ ไอ้เปรตสามตัวนี่นะหรือ หมอดูแม่นแม่น เจ้าคุณพาณิชย์ลืมตาโพลง อ้าวทำไมลือไปว่าเขาอย่างนี้ล่ะ ยังไงยังไงก็เกรงใจหมอผลแกบ้างสิ เจ้าคุณปัจจนึกแค่นหัวเราะ ฮะ ก็หมอสับปะรังเคพันเนี้ยทำไมกันจะด่าไม่ได้ นี่เฟือ แกน่ะ มั่นใจหรือ ไอ้เปรตสามตัวนี่ดูแม่นราวกับตาเห็น นิกรพูดขึ้นทันที อีนี่เมื่อตะกี้ดูแม่นนะ เดี๋ยวนี้ไม่แม่นแล้วนะ กิมหงวนพูดขัดขึ้นบ้าง แม่งเหมือนกังวังหนึ่งรูแรกคงเลียวเท่านั้น งาเจ้าคุงคาบ ว่าต้องกลับบ้างเลี้ยวอ่ะ สามเกลอต่างลุกขึ้นยืน เจ้าคุณปัจจนึกขยับตะพดเงื้อง่า อ้าว กล้าดี ลองออกไปจากห้องนี้ ถ้าพ่อไม่ตีกระบาลแย่ก็ลองดู และท่านก็ออกคำสั่งอย่างเด็ดขาด นั่งลง พลนิกรกิมหงวนต่างสุดตัวนั่งตามเดิม ตีหน้ากระเรียกกระราชชอบกล เจ้าคุณพาณิชย์นึกแปลกใจทันที เอ อูด การรู้สึกคล้ายกับว่า แกมีอำนาจเหนือหมอดูทั้งสามคนนี้ กันไม่เข้าใจอะไรเลย แกเคยดูหมอสามคนนี้หรือ เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มเล็กน้อย ยิ่งกว่าเคยดูอีก ไอ้รามาสิงเนี่ย ลูกเขยกันเอง เจ้าคุณพาณิชย์อ้าปากหวอ ตายโหง ทำไมแกยกลูกสาวให้แขก ไหนแกบอกว่า ลูกเขยของแกเป็นหลานคุณหญิงประสิทธิ์ชื่อนิกรยังไงล่ะ เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะกาก ฮ่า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  ก็ไอรามาสิงนี่แหละ นี่มันแขกนี่นา เจ้าคุณปัจจนึกสั่นศีรษะช้าๆ โธ่ อย่าให้มันโง่นักเลยวะเพื่อน ไอรามาสิงนี่แหละคือไอ้เปรตนิกรลูกเขยกันนั่นเอง เจ้าคุณพาณิชย์อ้าปากหวอ ท่านเข้าใจว่า หูท่านแว่วไป หา ว่าไงวะอูด แกหมายความว่า เจ้ารามสิงห์กับนายนิกรน่ะ คนเดียวกันงั้นหรือ เอ๋ เจ้าคุณปัจจนึกพูดเสียงหนักๆ โธ่แกเนี่ยมันมีตาเสียเปล่าหามีแววไม่ นี่มันแขกตีโว้ยไม่ใช่แขกจริงๆ เจ้าคุณพาณิชย์ฉงนสนเท่ใจอย่างใหญ่หลวง จ้องมองดูนิกรแทบไม่กระพริบตา เฮ้ แกเป็นใคร รามสิงห์อมยิ้ม อีนี้เป็นลูกเขยคนนี้นะ โอ้ย เจ้าคุณปัจจนึกร้องขึ้นด้วยความหมั่นไส้ ยกไม้ตะพดเคาะกระบาลไอ้เสือมือกาวดังโป๊ก นี่แน่ ว่า อีนี่เล่นตีกระบาลเลยเหรอ ฮับปริกาลามาลายาฮินดูสาราฮาเฮโลฮารุกินนา เจ้าคุณปัจจนึกหัวเราะฮือฮือ เดินปรีเข้ามารวบผมนิกรกระชากจนหน้าหงาย แล้วท่านก็ดึงหนวดเคราในรามสิงห์ออก แขกหมอดูกลายเป็นหนุ่มไทยทันที เจ้าคุณพาณิชย์กลืนน้ำลายเอือกแล้วขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ยกมือชี้หน้านิกร แกต้มฉัน กระดิ่งทองยิ้มแห้งๆ อีนี้ไม่ได้ต้มนะเอ้ย ผม คือว่าผม <laughs> แต่เท้าอยากดูยี่เกไหมครับผมจะแสดงให้ดู ไม่ดู เจ้าคุณพาณิชย์ตวาดแวด หันมาทางเพื่อนของท่าน แล้วไอ้สินแสทองหินนี่ล่ะ หมอดูเหมือนกันอย่างนั้นหรือ ก็เก๋นะสิ เจ้าคุณปัจจนึกพูดพลางหัวเราะพลาง เดินเข้ามาหาเสียงวน ไงสินแส อาเสียยิ้มแบบเดนตัลคือครึ่งยิ้มครึ่งแหย่ ฮะลูหมอเหรอครับไล่ไล่ คิกค่าลูถูกถูกลูแม่งมังตาเหง และกิมหงวนก็ยกระฆังขึ้นเคาะ เจ้าคุณปัจจนึกทำคอย่น รีบตะครุบศีรษะเสียงหวนทันที กระชากหนวดสินแสออกทิ้ง เฉิดโฉมปล่อยคิก ส่วนเจ้าคุณพาณิชย์นั่งตะลึง เจ้าคุณปัจจนึกชี้แจงให้เพื่อนของท่านทราบ นี่แหละไอ้เสียงวน หลานชายของฉันที่เคยเล่าให้แกฟัง เจ้าคุณพาณิชย์พยักหน้าหงึกงึก เปลี่ยนสายตามาที่หมอผล แล้วเจ้านี่ล่ะใครกัน เจ้าคุณปัจจนึกอมยิ้ม เดินมายกมือเขกศีรษะพลเต็มเหนียว กระชากหนวดออก แลเห็นใบหน้าอันสง่างามของนายพัชราภรณ์
เจ้านี่คือลูกชายเจ้าคุณและคุณหญิงประสิทธิ์ นี่แหละ หัวหน้าคณะวานอนอยู่ไม่สุข ไงเฟือ ไอ้สามเกลอต้มแกเสียสุกเชียวนะ
เจ้าคุณพาณิชย์เม้มริมฝีปากแน่น ก่อนที่ท่านจะพูดอะไร นิกรก็ร้องขึ้นดังๆ
มาดู
แล้วในหน้าทะเลนก็สะดุ้งโหยง เมื่อนึกได้ว่า หนวดเคราของตนถูกกระชากทิ้งแล้ว เจ้าคุณพาณิชย์ทั้งฉิวทั้งขัน ท่านพิจารณาดูพลนิกรกิมหงวนทีละคน แล้วกล่าวกับนายลิงทั้งสาม
บอกฉันหน่อยเถอะนะเธอ การที่เธอทำเช่นนี้น่ะ มีความประสงค์อะไร
พลยิ้มเล็กน้อย ไอ้สองคนเนี่ย มันชวนผมให้ปลอมตัวเป็นหมอดูเข้ามาครับ อาเซียเอตโรลั่น
นั่นแน่อย่าเล่นซัดกันสิเว้ย ใครชวนใครแน่
ท่านผู้ใหญ่ทั้งสองต่างมองดูหน้ากัน เจ้าคุณปัจจนึกพูดยิ้มยิ้ม
ไม่มีอะไรหรอกเฟือ ไอ้สามคนนี่นะ ชอบทำอะไรอุตริวิถานเสมอ กันเคยเล่าให้มันฟังว่า แกชอบดูหมอ มันก็เลยถือโอกาสปลอมเป็นหมอแขกหมอเจ๊กหมอไทย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันคงจะอยากมาดูเฉิดโฉม ไอ้ลิงสามตัวนี่นะเจ้าชู้ชะมัด
เจ้าคุณพาณิชย์เค้นหัวเราะ
ฮะพับผ่า ถ้าไม่ใช่ลูกหลานล่ะก็ กันตีกระบาลแยกเลย กันหลงเชื่อนึกว่ามันเป็นหมอดูจริงๆเสียเวลานั่งดูตั้งเป็นเวลานาน หรือช่วยบอกอัวหน่อยเถอะนะอูด อัวจะจัดการกับเจ้าสามคนนี่ยังไง
เจ้าคุณปัจจนึกอมยิ้ม
ทำยังไง มันเป็นความเซ่อของแกเองต่างหาก
กิมหงวนสอดขึ้นเบาๆเฮ้ยพูดอย่างเงี้ยพอฟังได้ เจ้าคุณปัจจนึกเหวี่ยงหลังมือลงบนแก้มอาเซียดังเพี้ย
นี่แน่ทะลึ่ง
นิกรร้องขึ้นดังๆ
แมนแมนแม่ละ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 แมน
ตาพจน์เจ้าคุณปัจจนึกสัมผัสศีรษะลูกเขยของท่านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เจ้าคุณพาณิชย์หัวเราะออกมาได้ ท่านกล่าวกับนายลิงทั้งสาม
เจ้าหลานชาย ทีหลังอย่าเล่นอุตริวิถานอย่างนี้อีกนะ พวกเธอน่ะ มาเตาะลูกสาวฉันจริงไหมล่ะ ฉันนึกออกแล้ว นายคนนี้เป็นผู้จัดการโรงรับจำนำกิมเบ๊ เมื่อวานนี้ฉันเอาเพชรไปจำนำกับเธอ แล้วก็เธออยู่พร้อมหน้ากันที่นั่นทั้งสามคน
อาเสี่ยยกนิ้วมือขวาใส่ปากกัด <laughs> ถูกต้องแล้วครับ เจ้าคุณปัจจนึกยกมือเขี่ยแขนเพื่อนเกลอของท่าน
เฮ้ย หรือนะ ถึงกับจำนำเพชรเชียวหรือ
เจ้าคุณพาณิชย์ทำหน้ากระเรียกกระราดชอบกล
เมื่อวานเนี้ยกันเอาโคตรเพชรไปจำนำในกิมหงวนไว้1,000 บาท เพื่อเอาเงินมาซื้อหมาบูลด็อก อ๋อไอ้สองตัวที่ล่ามโซ่ไว้หน้าตึกนะหรือ
เจ้าคุณพาณิชย์พยักหน้า
นั่นแหละ หลวงวิเศษเขาขายให้กัน กันซื้อก็เพราะรำคาญเจ้าพวกหนุ่มๆที่พยายามเข้ามาในบ้าน ถามหาบ้านเช่าบ้างถามหาคนโน้นคนนี้บ้าง ซึ่งความจริง มันต้องการเข้ามาดูเฉิดโฉมเท่านั้น
นิกรพูดขึ้นเบาๆ
ก็เหมือนกับคุณพ่อละครับ ผมกับประไพกว่าจะได้กันก็หวุดหวิดจะโดนตะพดคุณพ่อตั้งหลายครั้ง ทะลึ่งนะ
เจ้าคุณปัจจนึกพูดอย่างหัวเสีย
ผู้ใหญ่เขาจะพูดกันไม่ใช่กงการอะไรของแก ไปกลับบ้านเดี๋ยวนี้ทั้งสามคน ฉันจะพาตัวพวกแกไปพบเจ้าคุณและคุณหญิงประสิทธิ์แล้วจะเล่าให้ท่านฟัง
ว่า ผมก็หัวแตกนะสิครับ
ช่าง แกอยากอุตริทำไมล่ะ
พูดจบท่านก็หันมาทางเจ้าคุณพาณิชย์และพูดอย่างฐานะเพื่อน
เฟือ อย่าถือโทษโกรธเคืองมันเลยนะ นึกว่าเห็นแก่กันเถอะ กันจะพามันกลับบ้านละ
เจ้าคุณพาณิชย์หัวเราะเบาๆ
<laughs> ก็เพราะกันเห็นกับแกนะสิ ถ้าเป็นคนอื่นมาต้มกันอย่างเงี้ย พอยิงหงายท้องเลย
อือหือ กิมหงวนคราง
น่ากลัวจัง ไปไว้พวกเรา ขอสมาลาโทษท่านซะก่อน
สามเกลอต่างเลื่อนตัวลงจากเก้าอี้ คลานเข้ามากราบเจ้าคุณพาณิชย์ทีละคน โดยเฉพาะกิมหงวนกราบถึง10 ครั้ง เจ้าคุณพาณิชย์อภัยให้หมอดูทั้งสามแล้ว พลนิกรกิมหงวนลุกขึ้นยืนแล้วก้มศีรษะคำนับเฉิดโฉมพร้อมๆกัน แม่งามค้อนขวับ ลุกขึ้นเดินลงส้นปังๆออกไปจากห้องรับแขก ท่านผู้ใหญ่ทั้งสองสนทนากันอีกเล็กน้อย เจ้าคุณปัจจนึกก็ลากลับ พาพลนิกรกิมหงวนเดินออกไปจากห้องรับแขก เจ้าคุณพาณิชย์ตามออกมาส่ง สามเกลอพากันหัวเราะคิกคัก เดินตามเจ้าคุณปัจจนึกลงบันไดหินอ่อนหน้าตึก เจ้าหมาบูลด็อกสองตัวเห่ากระโชกแสดงตนเป็นปรปักษ์กับหมอดูคณะนี้ตั้งแต่แรกเข้ามาในบ้านแล้ว พอผ่านโรงรถยนต์นิกรหันมาตะโกนดังๆ
หมอดู แมนแมน
อาเสี่ยยกระฆังขึ้นเคาะบ้าง
ลูก็แมงแมง ลูเคาะลูศกลูชะตาลาสี
นิกรแหกปากขึ้นอีก
หมอดู
เจ้าคุณพาณิชย์ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ท่านวิ่งมาที่สุนัขบูลด็อกของท่าน แก้โซ่ที่ล่ามไว้ออกทันที สุนัขบูลด็อกทั้งสองเผ่นลงจากบันไดไล่กวดหมอดูทั้งสาม คณะหมอดูใจหายวาบ เจ้าคุณปัจจนึกก็เช่นเดียวกัน ทั้งสี่คนต่างวิ่งหนีกระจัดกระจายไปคนละทางสองทาง เจ้าบูลด็อกตัวหนึ่งไล่กวดนิกร อีกตัวหนึ่งไล่กวดอาเซีย ทั้งสองโกยอ้าวอย่างไม่คิดชีวิต ต่างปีนป่ายขึ้นไปตามลูกกรงตารางหน้าเรือนต้นไม้ หวุดหวิดจะต้องเสียเลือดเนื้อ สุนัขเจ้ากรรมเปลี่ยนความคิดใหม่ มันพากันวิ่งย้อนมาหาพลกับเจ้าคุณปัจจนึก ไอเสือพัชราภรณ์สปริงตัวขึ้นไปอยู่บนถังน้ำสี่เหลี่ยมใบใหญ่อย่างรวดเร็ว เจ้าคุณปัจจนึกยืนขาสั่นผับๆในตาเหลือก พอหมาวิ่งเข้ามาใกล้ ท่านก็ย่อตัวลงต่ำและกระโดดตัวลอย ห่อแนบมาที่ตึก ปากก็ร้องตะโกนเรียกเจ้าคุณพาณิชย์เสียงขรมถมเถ เจ้าบูลด็อกก็ฝีตีนเร็วกว่าเจ้าคุณปัจจนึก สักครู่มันก็กระชั้นเข้ามา กระโจนเข้ากัดตะโพก แต่เคราะห์ของเจ้าคุณปัจจนึกยังดีอยู่ เขี้ยวอันน่ากลัวจึงงับได้แต่เพียงกางเกง กางเกงขาสั้นตอนก้นขาดติดปากสุนัขไปในราวหนึ่งคืบ เจ้าคุณปัจจนึกร้องเสียงหลงเร่งสตรีมขึ้นอีก เจ้าคุณพาณิชย์วิ่งไล่กวดหมาของท่านอีกทีหนึ่ง แต่เจ้าบูลด็อกเป็นหมาชนิดที่มีสัญชาตญาณและความกตัญญูดีมาก ถึงแม้เจ้าคุณพาณิชย์เพิ่งซื้อมันมาจากเจ้าของเดิมเพียงวันเดียว มันก็รู้ว่าท่านเป็นนายใหม่ที่ให้ความอุปการะมัน ฉะนั้นเมื่อมันได้ยินเสียงท่านตะโกนห้าม เจ้าหมาดุขนาดเสือทั้งสองตัวก็หยุดไล่เจ้าคุณปัจจนึก เจ้าคุณพาณิชย์รีบเข้าไปจับปลายโซ่ไว้ ฉุดกระชากลากมันมาที่หน้าตึก ผูกไว้กับต้นไม้เล็กๆต้นหนึ่ง เจ้าคุณปัจจนึกยืนหอบแหกๆใจเต้นตึกตักเพราะความกลัวหมา
แล้วกันสิโว้ยโอ้ยนี่จะแกล้งให้หมากัดกันตายหาหรือยังไง
ท่านเอตโรลั่นบ้าน
เล่นอย่างเงี้ยชกปากกันดีกว่าวะ
เจ้าคุณพาณิชย์ยิ้มแห้งๆ เดินเข้ามาหาเพื่อนเกลอของท่าน
ก็ไอ้สินแสกับเจ้ารามาสิงมันกระเสากันนี่ว่า
เจ้าคุณปัจจนึกค้อนขวาบ
แล้วกันไปกระเสาแกด้วยเมื่อไรเล่า
เจ้าคุณพาณิชย์ยกมือไหว้ปลกปลก
ขอโทษทีเถอะวะ อย่าโกรธอย่าเคืองเลยนะ โกรธสิวะ
เจ้าของหมาหัวเราะฮือฮือ พลนิกรกิมหงวนเดินตรงเข้ามา ต่างมีก้อนอิฐเป็นอาวุธคนละหลายก้อน เตรียมต่อสู้กับเจ้าบูลด็อกทั้งสองตัว อาเสียแลเห็นประตูหลังบ้านเจ้าคุณปัจจนึกเปิด ก็หัวเราะกาก ชี้มือให้พลนิกรดู
เฮ้ย ระบำโปโว้ย <laughs> คุณอาครับคุณอาเอามือคลำตูดดูสิครับว่ากางเกงขาดหรือเปล่า
เจ้าคุณปัจจนึกสะดุ้งโหยง รีบยกมือคลำก้นของท่าน แล้วทำคอย่นหลับตาปี
ตายห่าไม่ยอมละโว้ยแล้วกันเห็นไหมเฟือตูดกันขาดจิบหายหมดแล้วกันจะกลับบ้านยังไง
เจ้าคุณพาณิชย์หัวเราะลั่น
<laughs> เป็นอะไรไปนะชั่วแต่ข้ามฟากถนนเท่านั้นเอามือกุมก้นแล้วก็เดินไป
เจ้าคุณปัจจนึกค้อนขวาบ
ไม่รู้จะเลี้ยงไอ้หมาเปรตสองตัวนี่ไว้ทำเจ้าอะไรกัน
เจ้าของหมาหัวเราะ
<laughs> ไหนหันตูดมาดูสิ มันกัดเข้าหรือเปล่า ไม่รู้
เจ้าคุณตวาดแวด หันมาทางนายลิงทั้งสามแล้วเอ็ดตะโรลั่น
ยังจะทำหน้าทะเลนอีกประเดี๋ยวพอด
กิมหงวนเกือบจะหัวเราะออกมาดังๆแหม ตะกี้ถ้าไอ้สองตัวนั่นมันกัดคุณอาหกล้มแล้วก็ ป่านเนี้ยลูกกระเดือกหลุดแล้วนะครับ ผมเองก็เกือบไป เจ้าคุณปัจจนึกหน้างอเป็นม้าหมากรุก แล้วกล่าวกับพลนิกรกิมหงวน
เฮ้ย แกทั้งสามคนกลับไปบ้านก่อนเถอะ ข้าจะต้องเปลี่ยนกางเกงซะก่อน ไปอย่างเงี้ยประเดี๋ยวโปลิสจับหาว่าเป็นระบำโป
เจ้าคุณพาณิชย์หัวเราะกาก ยกมือตบบ่าเพื่อนเกลอของท่าน
<laughs> เอากางเกงกันนุ่งก็แล้วกัน อ่ะอยู่กินข้าวกับกันก่อนสิประเดี๋ยวก็ได้เวลาแล้ว
นิกรพูดเสริมขึ้น
ดีเหมือนกันครับ
เจ้าคุณพาณิชย์สะดุ้งโหยง
ฉันไม่ได้เชิญพวกแกหรอกยะ
และนิกรก็ตะโกนข้างหูท่าน
หมอดู
เจ้าคุณพาณิชย์โกรธจนตัวสั่น รามสิงห์ก็วิ่งปุเลงปุเลงไปแล้ว กิมหงวนนึกสนุกขึ้นมาก็เอาบ้าง ยกระฆังขึ้นเคาะข้างหูเจ้าคุณพาณิชย์
แม่งแม่งหมอลู
เจ้าคุณพาณิชย์หันขวับมาทางเสียงหวน ยกเท้าขวาเตะโครมเข้าให้ อาเสียฟาดด้วยตะพดเบาๆ ถูกหน้าแข้งเจ้าคุณพาณิชย์พอดี ร้องโอ๊ก สุดตัวนั่ง เอามือกุมแข้ง กิมหงวนหัวเราะกาก ฉุดแขนพล พาวิ่งปุเลงปุเลงออกไปจากบ้านเจ้าคุณพาณิชย์โดยเร็ว เรื่องราวของหมอดูแม่นๆ ก็ไม่มีความสำคัญอะไรอีกแล้ว จึงขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ เอาละค่ะ เรื่องราวของหมอดูแม่นๆ ก็มาถึงตอนจบแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ